สวัสดีครับ ผมเต้บางบัวทองนะครับ วันนี้มาดูเป็นเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ ก็เป็นพิมพ์บล็อกสี่นะบล็อกขยักเยอะนะครับเนี่ยดูขยักด้านข้างนะ จุดแยกบล็อกคร่าวๆนะครับ เนี่ยครับ หน้าตาเหรียญคร่าวๆเป็นประมาณนี้นะ จุดพิจารณาของผมนะครับ ผมจะจดจำพิมพ์ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ แล้วก็ดูธรรมชาติของพิมพ์พระด้านหน้านะครับ เป็นคร่าวๆประมาณนี้นะ ใบหน้าของหลวงปู่นะครับ จะไม่ผิดเพี้ยนนะ ดูความคมชัดนะครับ แล้วก็จะมีเม็ดพดกากนะครับ ในบล็อกสี่นะครับ จะต้องมีนะ ความเรียบตึงของเหรียญนะ ดูเม็ดพดกากคมๆนะครับ ในซุ้มกระหนกนะ เป็นธรรมชาตินะ พิมพ์ของหลวงพ่อจะมีมิตินะครับ องค์นี้ก็จะสึกๆไปหน่อยนะครับ จุดที่ใช้พิจารณาแยกบล็อกนะครับเนี่ยตรงเนี้ยขยักเยอะนะครับ มีทั้งแบบหลังเรียบและหลังหลุมนะ องค์นี้จะเป็นหลังเรียบนะครับ จะเล่นเป็นบล็อกสี่นะ ตรงกระหนกนะ จะมีขยักเยอะนะครับ จุดพิจารณาสำคัญนะครับ ด้านหน้านะ ผมจะสังเกตลักษณะของหูเหรียญนะครับ หูเหรียญจะกลมนะ เป็นธรรมชาตินะครับ รูเจาะหูจะเล็กๆนะครับ และตรงคอนะครับ มีลักษณะของบังคับตัดนะ เป็นประมาณนี้นะครับ ซ้ายขึ้นประมาณนี้นะครับ ขวาขึ้นประมาณนี้นะ เนี่ยครับ ลักษณะธรรมชาติของบังคับตัดเหรียญรุ่นนี้นะ คร่าวๆด้านหน้าเหรียญจะเป็นพิมพ์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพลิกไปดูด้านหลังนะ ด้านหลังนะครับ ผมจะสังเกตลักษณะของฟอนต์ตัวอักษรนะครับ องค์นี้จะสึกนะครับ สังเกตยากนิดนึง แต่ก็จะมีมิติของพระนะครับ เป็นประมาณนี้นะ สำหรับบล็อกสี่นะครับ ตรงยันเนี่ยจะบี้เป็นธรรมชาติอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ดูฟอนต์ตัวอักษรนะ จะมีมิตินะครับ ดูธรรมชาติส่วนอื่นประกอบเอานะครับ ความเรียบตึงของเหรียญนะ แล้วก็จุดสำคัญบริเวณด้านหลังนะครับ ผมจะสังเกตลักษณะของหูเหรียญนะ จะมีหูเจาะที่ทะลุปิ้นๆนะครับ องค์นี้นะจะมีการตะไบเก่านะครับ ตะไบเพื่อเก็บอาจจะเป็นการเก็บเข้าเลี่ยมอะไรประมาณนี้นะครับ ในความเข้าใจของผมนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ สังเกตทรงคอหูนะครับ ด้านซ้ายนะครับจะต่ำกว่าด้านขวานะสำหรับบล็อกสี่นะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ คร่าวๆหน้าหลังเหรียญจะเป็นพิมพ์ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราพลิกไปดูที่ตัวตัดนะครับ ช่วยพิจารณาเก๊แท้นะ จากหน้าเหรียญมาขวามือนะครับ ตัวตัดเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ องค์นี้จะสึกไปหน่อยนะ แต่ก็ยังมีลักษณะฟันตัดนะครับ ฉีกๆนะ ฟันตัดไม่ถี่ยิบจนเกินไปนะครับ เนี่ย ประมาณนี้นะครับ ตรงเอวเหรียญนะ ด้านล่างนะครับ ประมาณนี้นะ บ่าเหรียญนะครับ พลิกขึ้นมานะ ฟันตัดเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ช่วยเป็นจุดพิจารณาได้เลยนะครับ ฉีกขาดเป็นธรรมชาตินะ จากหน้าเหรียญไปซ้ายมือนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ดูจากด้านบนตรงบ่าเหรียญเอาแล้วกันนะ ซ้ายมือจะมีรอยสับนะครับ จะมีร่องฟันนะครับ ที่เป็นลักษณะคล้ายๆฟันสับนะครับ ตรงนี้นะ ช่วยเป็นจุดพิจารณาเกแท้ได้นะครับ เนี่ยก็ดูลักษณะของร่องฟันที่เป็นธรรมชาติเอานะ ดูตรงบริเวณเอวเหรียญนะ ไล่ลงมานะ ฉีกขาดเป็นธรรมชาตินะ แต่องค์นี้จะสึกๆไปหน่อยนะ สังเกตยากนิดนึงนะครับ แต่ก็ยังพอมีร่องฟันให้สังเกตนะครับ เป็นธรรมชาติของเหรียญนะ ดูตรงเอวเหรียญยังพอเห็นนะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ เป็นเหรียญเสมานะ ก็พี่ท่านใดมีนะครับ พระเครื่องสายวัดสะพานสูงนะ จะเป็นเสมาหรือเป็นข้าวหลามตัดนะครับ ก็ยินดีรับเช่านะ ส่งรูปภาพมาชมกันได้นะครับสำหรับเหรียญที่ทันยุคของหลวงพ่อทองสุขนะครับ ก็ยินดีรับเช่าทุกๆรุ่นเลยนะ ทั้งเหรียญข้าวหลามตัดหรือเป็นเหรียญเสมาแบบนี้นะครับบล็อกหนึ่งถึงบล็อกหกนะ รับเช่านะครับ ยุคที่ทันหลวงพ่อทองสุขแล้วก็รุ่นร้อยปีร้อยสิบสองปีนะครับ ที่ท่านใดมีนะ ยินดีรับเช่านะครับ ส่งรูปภาพมาชมกันได้นะ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ ที เอ วาย ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับ ก็ยินดีรับเช่าพระเครื่องหลวงพ่อทวดหลวงพ่อโสธรยอดนิยมและพระเกจิคณาจารย์ยอดนิยมนะครับ พี่ท่านใดมีพระอยากปล่อยนะครับ ส่งรูปภาพมาชมกันได้นะ ดูถูกใจนะครับ ก็รับเช่านะ ราคาตรงกันนะครับ ไลน์ ไอ ดี แอท ไซน์ ที เอ วาย ห้าศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับ